แม่ชอ มาก็ พอดอกบัว ตุ้มตุ้ม ผม กิตติภูมิ ออกแล้ว ส่งเสียงรำร้อง เป็นเสียงเจือยแจ้ว ว่าออก มาแล้ว หน้าได้ จะร้องเข้าเรื่อง ไม่เปลืองเวลา เทพเทพินนา ผมครับ มีพระคู่มัน ให้นามสีสุภาพ เธอเป็นคนรัก ไม่นาย ทหารคนกล้า นามเจ้าสอนเพชร ทหาร มีเจตใจกล้า รับชัย ทรงชัย องค์ราชา ไม่คิด หนีหน้า ไปไหน ฝากไว้ด้วยนะเจ พระเอกลิเกกระจอกขอ ฝากไว้ก็ ลืมใจ
ก็เรียกชื่อเชียร์ครับ พระเอกกิติภูมิหอหวนเพื่อนเพื่อนเชียร์พระไก่แก้ววันนี้ได้มาช่วย เอาการแสดงพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ได้รับชมครับ ก็เป็นกำลังใจให้ น้องเจมส์กิติภูมิหอหวนนะ
ศิลปินของเราทำการแสดงยิ่งดึกยิ่งดี นะครับไม่ชมตอนจบไม่พบตอนดีอย่าเพิ่งลุกหนีไปไหน ไก่แก้วภูมิใจเสนอจากใจเสน่ห์สุดฝีมือ
ก่อนอื่นครับ วันนี้ผมพระเอกกิติภูมิมาช่วยเพื่อน มุ่งตรงมาจากภาคกลาง สี่ร้อยห้าสิบ โล เพื่อมาเจอแม่ๆชาวสุรินทร์ถ้าวันนี้พระเอกไก่แก้วเล่นดีขอเสียงตบมือสักครั้งได้ไหมครับ ขอบคุณครับวันนี้เรามีนามอยู่แล้วว่าองค์กษัตริย์เทพเทพิน วันนี้ครับพระเอกไก่แก้วเขาให้ผมเป็นเจ้าแก่จ้ะแม่หน้าตาดีๆให้เป็นคนแก่ซะได้ มีทหารรับใช้ คือเจ้าสอนเพชร ป่านนี้ทำไมยังไม่ขึ้นเฝ้าเราอีก
ช่วยด้วยพระเจ้าค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
ขอบคุณนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วย
ช่วยด้วยพระเจ้าค่ะ
มีอะไรจะสอนเพชร
ช่วยด้วยข้าบน มาถึงที่นครไม่หรอ
มีอะไรกัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ้าวโอเค
สอนเพชร
โอ้ เฮ้ย
ก็แต่ได้จะแล้วทำ
โอ้โห เฮ้ย
โอ้จมอะไร
อะไรของพวกมึงเนี่ย นี่อะไรของเจ้าเนี่ย
ถวายบังคมเลยค่ะพระเจ้าอา
ถวายพระเจ้าค่ะ
พี่สอนเพชรเขาอะ เขาทั้งจอบ จอบบ้าอะไร กอดกอดแบบ ไอ้ปิ๊บ ไอ้ปิ๊บ
โอ้โหโอ้โห
ไอ้ปิ๊บอะ พระเจ้าพี่ค่ะ
เขากอด สอนเพชร
พระเจ้าค่ะ
กอดพระหลานหลวงได้อย่างไร
ลาวกอดพระเจ้าค่ะ
กอดหรือเปล่า
ไม่ได้กอดพระเจ้าค่ะ
กอดหรือไม่
ไม่พระเจ้าค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะว่าเขาดูตัวอย่างด้วย
ฮะ
หนูออกจะเป็นคน
อะไรนะ
ตัวอย่างเหมือนที่องค์โสภิตทำนะ
เรียบร้อย
ทำยังไงพี่ขออีกรอบ
เอาใหม่
เอาให้เหมือนเดิมนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย กูทำจะน่าเกลียดเลยสิเป็นพระเอกนะเนี่ย
นี่
เป็นพระเอกมาไกลทำหน้าเกลียดเลย
เออเขาอุตส่าห์มาตั้งไกล
ไม่เป็นไรบ้านนี้เขาชอบ
เออ คนสุพรรณเขาจะทำได้ไหมเล่า
แม่ครับวันนี้ผมมาไกลเป็นพระเอกด้วย
สุพรรณทำเพื่อสุรินทร์
ต้องทำ ต้องทำตามใช่ไหม
ได้
ทำตาม
ขอขอเอาตัวอย่างรอบ
เอาปรบมือหน่อย นี่
ทำแบบนี้หนูโดนกอดแบบ
สอนเพชร
พระเจ้าค่ะ
เจ้ากอดหรือไม่
ไม่ได้กอดพระเจ้าค่ะ
กอดอปินอปินใช่ไหม เฮ้ยทำถูกไหมวะ
ทุก พระตื่นทวัดแล้วมั้ง
ในเมื่อกูทำแล้วผู้ชมทางสุรินทร์เนี่ยเขาอยากเห็นสอนเพชรทำบ้างไหนลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมล่ะ
เราทำหรือไม่ทำ
แต่กูเล่นมากูไม่เคยเจอแล้วเลย
ใครอยากเห็นพระเอกกรกฎทำตบมือเลยครับ เอาเร็ว
โอ้ย
เต็มที่
ไม่คิดว่าหัวจะเขินไปนี่แล้ว
เอาเลยเอาเลย
หมาเธอบาปไอเลย
อารักพระเอก
อ๋อ
เอาเลย
ทำยังไงพระเจ้าค่ะเมื่อกี้
พี่ก็ทำเหมือนที่พี่ทำหนูสิจ๊ะ
เอา
ยังไงนะพระเจ้าค่ะ
ทำให้ดูอีกสักรอบ
เขาก็เล่นเขาก็เล่นใหญ่ด้วย
เออ
กูจะใหญ่เท่าเอง
เอาให้เท่าไม่งั้นคนดูไม่เห็นภาพ
แค่เรื่องกูก็กดดันพอแรงแล้วกูต้องมากดดันท่านี่
เอา
ขอไปพระเจ้าค่ะ เออหม่อมฉันไม่ได้กอดเอาปีบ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 พระเจ้าค่ะ
เอวดีกว่ากูอีก
ขวาก็ใส่เกียง
แล้วเขาทำอะไรเจ้าอีก
เบาๆแล้วพระเจ้าค่ะ
หญิงผู้หญิงก็